เฮ้ยแก เป็นอะไรอ่ะ
โอ๊ยช่วงนี้อากาศหนาวอ่ะรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอ่ะปวดหัวตัวร้อนไอจามไม่หยุดเลยนี่ก็ไปหาหมอมาแล้วนะหมอบอกว่าให้ดูแลรักษาสุขภาพแต่เราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะ
นี่ไง เรามีค่ายมานำเสนอเธอแหละ
ค่ายอะไรหรอ
ค่ายสุขสัมพันธ์ประจำฤดูหนาว ครั้งที่
ที่ไม่ค่อยตลกน่าเศร้าใจ
เฮ้ยแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
สำหรับค่ายนี้นะคะ รับเฉพาะนิสิตชั้นปีที่หนึ่งทุกสาขาวิชา หลังจากจบค่ายนี้แล้ว เราจะได้รับความรู้เรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ และยังจะได้รับสแตมป์หมวดสามอีกด้วยนะจ๊ะ
จริงเหรอแล้วรับสมัครยังไงอ่ะ
อ๋อ โดยทางชมรมจะเปิดรับสมัครในวันที่ สิบแปด มกราคม ฝั่งประสานมิตร เปิดรับสมัครที่อาคารกิจการนิสิต เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ฝั่งองครักษ์ เปิดรับสมัครที่หน้าตึกอาคารบริการกลาง หรือออกตะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา หากมีข้อสงสัยติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก ศูนย์หนึ่งสี่ สี่เจ็ดแปดเก้า
แล้วรายละเอียดค่ายนี้ล่ะเราจะรู้ได้ไงว่าไปที่ไหนเมื่อไหร่
ก็ติดตามได้ที่ป้ายประชาสัมพันธ์หน้าตึกคณะต่างๆ และเว็บแฟนเพจของชมรมสร้างเสริมสุขภาพด้านล่างนี้เลยค่ะ
ว่าไงนะไม่ได้ยินไหนขอเสียงดังๆหน่อย
อะเดี๋ยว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 อย่าลืมนะคะว่าค่ายนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ องค์การนิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและวิทยาลัยโพธิวิชชาลัยจังหวัดสระแก้วที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดค่ายค่ะ แล้วเจอกันที่ค่ายนะคะ
บ๊ายบาย
อีกที อีกที again again ไหนเธอบอกว่าไง อะไรนะไม่ได้ยิน พูดให้ฟังชัดๆหน่อยไม่ได้ยิน อะไรไม่รู้ไม่ใครก็ลองไม่รู้ไม่อยากฟัง แต่ช่างมันเถอะนะ สรุปว่ารักกันจบนะไม่ไม่มีจนตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมา คุยกันมาชั่วโมงกว่า เห็นว่าน่ารักเลยอยากรัก